สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่อง Hary Channel นะฮะ วันนี้ก็มีข้อมูลที่จะ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะฮะ ว่าท่านจะได้รับเหมือนกับผมไหมนะฮะ วันนี้ผมได้รับ ข้อความนะฮะ คุณได้รับอนุมัติสินเชื่อโควิด สิบเก้า นะฮะ กรุณาทำสัญญาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะฮะ นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตให้ ทุกท่านได้ดู ข้อความที่ผม ได้รับจาก ที่ผมได้ยื่นเสนอนะฮะ ขอ สินเชื่อสู้ภัยโควิดทางของแอป MyMo หรือว่าในเครือของธนาคารออมสินนะฮะ นะครับ ผมจะให้ดูข้อความแรกก่อนนะฮะ ว่าผมได้ทำการสมัครในวันที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูข้อมูลนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ผมทำการ ยื่นแล้วก็สมัครทางแอป MyMo ในวัน ในวันที่ สิบแปด นะครับ กับเวลา ยี่สิบเอ็ดกับห้านาทีนะฮะ ตอนนั้นผมได้ยืนยันกับ ข้อมูลและก็ส่ง รหัสนะฮะ โอ ที พี ห้าสองสี่สอง นะฮะ ผมนึกว่าผมไม่ได้รับ โครงการนี้ซะแล้วนะ เพราะว่าผมส่งเข้าไปนะฮะ คือระบบล่มทันทีนะฮะ วันนั้นก็ท่านก็ทราบดีนะฮะว่าแอป MyMo ใช้การไม่ได้ตลอดอาทิตย์ไปเลยนะฮะ วันนี้ผมถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ ผมขออนุญาตนะฮะ ผมได้ ข้อความ เอส เอ็ม เอส นะฮะ ว่าคุณได้รับอนุมัติสินเชื่อสู้ภัยนะฮะ โควิด สิบเก้า นะฮะ กรุณาเข้าแอป MyMo นะฮะ เพื่อทำสัญญาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ คือวันนี้ ยี่สิบหก นะฮะ ก็คือพรุ่งนี้เวลานะฮะ สักประมาณ เก้าโมงเช้านะฮะ ผมจะ เข้าไปดูอีกครั้งว่าผม สามารถเข้าไปได้ไหมนะฮะ วันนี้ถ้าทุกท่านได้ทำการ ลงทะเบียนเหมือนกับผมนะฮะ ไม่ทราบว่าท่านได้รับ ข้อความหรือว่า เอส เอ็ม เอส เหมือนกับผมไหมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ฝากคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะ วันนี้ขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ